หายไปสองอาทิตย์ ทั้งที่หุ่นมันก็เข้ามาแล้วแต่ไม่ทำสักที ก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่องของผมนะครับ ช่องที่ไม่ใช่ช่องกันดั้มแต่มีแต่คอนเทนต์กันดั้มนะครับ วันนี้ก็กลับมากับเกม Gundam Battle Mobile อีกแล้วนะฮะ ก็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 ตามนั้น <laughs> คืออยากจะบอกอย่างนี้นะเว้ยว่าก่อนหน้านี้หลังจากที่ Freedom มันเข้ามาแล้วแล้วผมเปิดกาชาแล้วเราไลฟ์กันจบอะแล้วหลังจากที่ผมโพสต์ไปในคอมมูของผมแล้วว่าน้องๆพี่แย่แล้วว่ะพี่เข้าเกมไม่ได้ คือไม่รู้เหมือนกันเว้ยมันมันเป็นอะไรกับไอเกมนี้คือถ้าไม่เข้าไม่เข้าสักสามวันเกมแม่งงอนแล้วไม่ยอมให้เราเข้า ตามคำเรียกร้องนะครับผมจริงๆมีเออนั่นแหละมีไอไอเด็กในช่องนั่นแหละไปบอกพี่ครับทำ Rising ได้แล้ว ก็โอเคได้เลยครับ วันนี้ก็มาทำตัวของ Freedom Rising นะครับ หรือ Rising Freedom นะสักอย่างอะ something นะครับผมนี่ก็จะเป็นหน้าตาของ Rising Freedom นะฮะ ก็แทบจะเหมือนกับ Freedom ทุกอย่าง แต่ว่าหุ่นตัวนี้นะครับผมมีความสามารถพิเศษก็คือเปลี่ยนเป็นยานได้ ใช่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 นั่นแหละคือความแตกต่างของหุ่นสองตัวนี้ แล้วก็เปลี่ยนโทนสีนะครับผมให้เป็นสีฟ้าแบบสว่างขึ้น อืมตัวของตัวของ Freedom อ่ะมันจะเป็นสีน้ำเงินออกครามสีครามสีเขาเรียกว่าอะไรกรมกรมธาตุปะเออนั่นแหละ แล้วก็จะมีการใช้สีแดงมาตัดนะครับผม จะเห็นได้ว่าหุ่นตัวนี้นะครับผมจะใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรสีมาตัดค่อนข้างเยอะเอ้ยช่างแม่งเถอะพูดพูดแล้วเพ้อเจ้อเออนะครับเราไปดูวิธีเล่นกันดีกว่าคือหุ่นตัวนี้นะครับผมจะอยู่ในหุ่น tier พิเศษนะครับอืมจริงๆมันแจกฟรีด้วยใช่ปะไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าไออีเวนต์ของมันมันคืออะไรที่แจกฟรี
攻め込まれる前に出て、少しでも有利な状況を。
นะครับผมมาเรามาดูการฟันปกติดีกว่าฟันปกติอุ้ยยังรอไปทางซ้ายนี่แน่นี่แน่เป็นอะไรต้องหมุนตลอดนี่คิระหรือรีวายครับมาแล้ว
戦闘配備って、
ลองแดชลองแดช
ま、
โอ้มาแล้ว
戦いになるんですね。
อืมไม่หมุนได้ยังไงวะโอ้กูนึกว่าจะหมุนเออแล้วไหนอันนี้อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยมากสำหรับตัวของ Freedom อ่ะผมผมขอผมขอไม่เรียกชื่อเต็มนะผมขอเรียกว่า Freedom เลยเนาะคลิปนี้ผมจะเรียกตัวของ Rising Freedom ว่าหรือ Freedom เฉยๆเออเพราะว่ามันมันเรียกยากมันเรียกยากเห็นใจกูหน่อย ถ้าเราดันหลังแล้วอ่ะผมไม่รู้ว่าไอ้ไอ้เนี่ยมันใช้ยังไงอ่ะเพราะว่ามันมันขึ้นเป็นหนึ่งอย่างเงี้ยแสดงว่ามันสามารถกลายเป็น beam ใหญ่ได้หรอ ไม่รู้สิขอผู้รู้แล้วกันขอผู้รู้มาเม้นแล้วกันนะครับมาแล้วมาดู skill ที่หนึ่ง skill ที่หนึ่งของ Gundam Freedom ตัวนี้นะฮะนี่ก็จะเป็นการยิงอภิมหาปืนทุกกระบอกให้ออกไปนะครับแล้วถ้าด้านหลังอ่าด้านหลังก็จะเป็นการยิงเอ่อปืนที่อยู่ตรงกระโปรงของมันนะครับแล้วไป stun อ่า
勝敗を決めるのはスピード。
สามารถยิงติดต่อกันได้เปล่า
敵の増援に包囲。
ปาบ โอ้โห ตีลังกาอย่างเดียวเลย
勝敗を決めるのはスピードです。
นะครับ แล้วยังมีระบบของมันนะครับผมก็คือถ้าหากว่าเราไปทางซ้ายใช่ไหมนี่มันก็จะยิงอย่างนี้ได้เหมือนกัน
敵の増援に包囲される前に行きます。
เออ ปั๊บปั๊บนี่แล้วถ้ากดถ้ากดหนึ่งรอบแล้วไปทางซ้ายจะเป็นการยิงเฉยๆนะครับแล้วถ้าเรากดอีกรอบก็จะเป็นการที่เออมันเป็นระบบอะไรสักอย่างในตัวของหุ่นมันนะฮะมันจะเป็นระบบเอ่ออะไรสักอย่างอะที่มันใช้กับ
どうやら最後まで剣を収めるつもりはないのですよ。
New Type อะแล้วทีนี้มันเป็นการขับแบบพิเศษอะมันทำให้แบบว่านักบินของมันสามารถทำท่าพิเรนพิเรนและยิงได้อะเออตามนั้นนะครับผมแล้วมาคอมโบ
を決めるのはスピードです。敵の増援に包囲される前に行きます。
ตามนั้น คือตัวของ Freedom อะมันเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ไม่รู้ว่าทีมงานเขาพลาดหรือว่ายังไงนะเว้ยผมรู้สึกว่า combo มันมันไม่ครบอะจริงๆรู้สึกว่า combo มันเยอะกว่านั้นอะ เนี่ยถ้าเป็นหุ่นพิเศษใช่ไหมหุ่นพิเศษตัวอื่นอะ ตัวของ combo อะมันจะโคตรพ่อโคตรแม่ของโคตรเยอะเลยคือแบบเล่นยังไงอ่ะ <laughs> คือจะเล่นยังไงให้หมดอ่ะแต่พอกลับมาดูที่ตัวนี้มันมีแค่สอง combo เท่านั้นแหละ นะครับอ่ะแล้วถ้าอันนี้ก็ยิงยิงปกติ นี่ก็เป็น combo ของมันนะครับแล้วถ้าด้านหลัง
戦闘配備って
เนี่ยก็จะเป็นยิงปืนที่มันซ่อนอยู่ในปีก
戦いになるんですの？
และที่ผมบอกว่ามันมีเหมือน combo ซ่อนอยู่นะเว้ยทุกคน
戦闘配備って
มันจะเป็นอย่างนี้ก็คือยิงตัวนี้แล้วก็ถอยหลัง
まあ戦いになるんですの？
เนี่ยเนี่ยมันดูมันมันคือ combo มันคือ combo จริงๆแล้วก็ดันหลังเนี่ย มันไม่ได้แบบมันไม่ได้แบบว่าฟันแล้วก็แบบยิงนะเว้ยถ้าถ้าทำอย่างนั้นมันจะดูเหมือนกระตุกใช่ไหมมันจะมีช่วงนึงที่เราแบบ
どうやら最後まで
ยิงแล้วรู้สึกว่ากระตุกอะแต่นี่มันคือแบบมันต่อเนื่องกัน
剣を収めるつもりはないのです。
เนี่ยมันคือ combo ที่ซ่อน และตัวเกมมัน
戦闘配備って
ทีมงานน่าจะลืม
まあ
เออและทีนี้เรามาดูอ่า skill สองของมันดีกว่านะครับ
戦いになるんですよ。
ไหน อ่าอันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าควงดาบหล่อๆ
攻め込まれる前に出て
อืม ปาบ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 แล้วก็มาต่อ
少しでも有利な状況を。
combo ต่อได้ ให้ลำ
攻め込まれる前に出て
นะครับถ้าเราไปทางซ้ายอ่ะเกิดอะไรขึ้นเปล่าวะ
少しでも有利な状況を。
อ่ะฮะอันนี้คือไปอ่ะโอเคเหมือนกันหมด
どうやら最後まで
แล้วถ้าด้านหลังด้านหลัง Freedom จะกลายเป็นยานนะครับผมมันมันไม่เหมือนหุ่นทั่วไปที่แบบเป็นยานแล้วเราสามารถมาใช้บินยิงได้ไอ้นี่มันจะพุ่งโดขึ้นไป
剣を収めるつもり。
ไอ้ปึ๊บ
少しでも有利な状況を。
นี่จะเป็นการยิงแบบอภิมหาบีมออกไปเว้ย เออแล้วก็ถ้าเรากดเป็นยานนี่ มันจะมีท่าอีกท่าหนึ่ง
勝敗。
มันจะมีท่าปล่อยโล่เว้ยนี่แหละสุดยอดคือแบบ ผมตั้งตารอตัวนี้มาเพราะว่าโล่นี่แหละ คือได้ดูในหนังของมันแล้วนะครับผมรู้สึกว่าโล่ของมันเป็นอะไรที่โคตรพ่อโคตรแม่ของการมีประโยชน์เลยเฮ้ยแต่ว่าพอเป็น Freedom อะ อ่าอ๋อมันใช้อย่างนี้นี่เองมันใช้อย่างนี้นี่เองทุกคน
どうやら最後まで
เนี่ยมันคือการพุ่งล็อกเป้าปะไหนเดี๋ยวขอดูไกลๆแป๊บ
剣を収めるつもりはないのですよね。
อ่ะมันคือล็อกเป้าไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
戦闘配備って
เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดวิทอ่าถ้าอยู่อย่างนี้ปึ๊บ
戦いになるんです。
อ่าโอเคโอเค
どうやら最後まで
คือมันจะมีระยะกำหนดเว้ยที่ตัวของ Freedom มันจะลำใส่
剣を収めるつもりはないのですよね。
อ่ามันใช้อย่างนี้นี่เองโอเคครับทุกคนทีนี้เรามาดูท่าไม่ตายดีกว่า
攻め込まれる前に出て少しでも有利な状況。
โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรเท่โอ้ยโคตรเท่ โคตรเท่เลยว่ะเอาลูกน้องมาช่วยด้วยอย่างเท่เลยครับพี่ อืมแต่ไม่มีอะไรเท่เท่าโล่แล้วโอเคเราไปสองสองดีกว่า ไม่นานมานี้เพิ่งไปหมุนหุ่นตัวใหม่ออกมาก็คือตัวของเอ่อ อาคาซึกิเอ่อชิรานุยเนาะ ก็เป็นหุ่นของอ้ายมูอีกแล้วนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าตัวละครนี้มันเป็นอะไรตัวพระเอกไม่ชอบนะแต่ชอบมูลาฟาก้าเพราะว่าชิรานุยมันเป็นเหมือนกับเอ่ออะไรนะการ์ดการ์ดบ้องข้าวหลามอ่ะเออสะท้อนครับโอ้โหรอตั้งนาน
それでは
อย่าบอกนะว่าเจอบอทนะ
参りましょう。
รอตั้งสามนาทีเพื่อมาเจอบอทได้เลยอ้าวเฮ้ยไม่เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้เราจัดทีมว่าเป็นตัวของชิรานุยไม่เหรอเอากาเบฟรีดอมหรือว่าเกมนี้มันรักน่ารักจริงๆว้าโคตรเท่ ไม่รู้สิรู้สึกว่าตัวนี้นะ
どうやら最後まで
ตัว body หุ่นนะผมรู้สึกเฉยๆเว้ยแต่ว่าพอเป็นตัวของเอ่อปีกของมันนะผมรู้สึกว่าปีกของมันอะแม่งมีเสน่ห์มากๆเลยอะ
剣を収めるつもりはないのです。
เออมันดูคมซะจนแบบเหมือนถ้าแตะแล้วก็บาดได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอืมอืมเฮ้ยเจอ combo ลับหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเกลียดเกลียดกูเลยขนาดนั้นเฮ้ย dash อ้าวชิบหายละ เออป้องกัน เอ้ยเอ้ยได้ยูน อืมเข้าทุกนัดเข้าทุกนัด โดนตึกหมด เอาโอเคไอตัวนั้น โอ้อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะ เอ้า ทำดีทำดี บัวอ้าวชิบหาย ชิบหายละ stun stun กัน stun กันโคตร beam กลายเป็นยานปึ๊บปึ๊บปึ๊บปล่อยปล่อยโคตรโล่ปล่อยโคตรโล่โคตรปืน โคตรอันตรายเอ้ยโดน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 นี่ stun อีกรอบนึง อ่า stun stun ถอยครับถอยครับ อืมยิงยิงสกัดยิงสกัด คือตัวนี้นะครับผมผมอยากจะบอกว่าเป็นตัวนึงที่ เล่นง่ายไหมก็ ไม่รู้สิรู้สึกว่าส่วนตัวไอ้พวกหุ่นพิเศษมันก็เล่นง่ายแบบง่ายจนเรากลัว ดู เฮ้ยแต่มันเป็นบอร์ดอะเพื่อน เอ้ยเจอโอ้เจอโล่เจอโล่แบบ คือผมที่ผมพูดตลอดนะเว้ยว่าผมชอบโล่ของ ของฟรีดอมมากๆเลยมันแบบ มัน stun อะ เฮ้ยเจอการ dash แบบ super coordinator หน่อย ปิ้ว เฮ้ยเฮ้ยปิ้ว เอาเอา เฮ้ยเฮ้ยปล่อยปล่อยโคตรโล่ อืมปล่อยโคตรปืนเอา stun กัน เฮ้ยอย่าบอกนะเว้ยว่าหุ่นเอ๊ะหรือมันมันเพราะว่ามันเป็นหุ่นพิเศษเปล่าวะ เอ้ยจบด้วยปืนจบด้วยโคตรปืน สักทีโอ้ยแค่นี้ก็จบไม่ได้หรอวะเพื่อน เสียชาติเกิดคีล่าหมดอืมบีมเลี้ยวเลี้ยวกันเลี้ยวใช่ป่าวะไม่น่าใช่นะ ว้า โคตรเท่โคตรโหดโคตรอันตรายเลยตัวของ Freedom Rising นะฮะ ดูดิ ดูปีกของมันดิ แม่งคมแบบ สามารถเอามาตัดเนื้อได้เลยอะ ทำไมถึงทำคมขนาดนั้นวะคิระ อ๋อมันอ๋อชิรานุยโดนเด้งออกอย่างนี้นี่เองสินะครับท่านผู้ชม ชิรานุยขึ้นหน่อยดิ อ่าแล้วก็ฟรีดอม เผื่อเผื่อแกล้งตายเผื่อแกล้งตาย อยากลองอะไรหน่อยอ่ะเพราะว่า เมื่อกี้เพิ่งไปแลกมา แล้วยังไม่รู้ข้อมูลอะไรของมันเลยเว้ย อยากรู้ว่าไอ้การที่ทำบ้องข้าวหลามมันจริงหรือไม่จริง ก็หลังจากที่รอมาห้านาทีกว่าแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรเลยนะครับผมเรา เราเปลี่ยนไหมเราเปลี่ยนไปเล่นแรงไหม เออหันมาเล่นแรงดีกว่าคิดว่าน่าจะเจอห้องเร็วกว่าอ่ะนี่ไงนี่กดปุ๊บเจอปั๊บ มา เออกดแรงนี่มันดีจริงๆเลยเจอ อะไรแปลกๆหรือเปล่าโอ้ เอามารีวิวหุ่นที่โดนหุ่นที่รีวิวตบล่ะทุกคน นี่มันน่าตื่นเต้นจริงๆเลยและ Freedom Destiny เฮ้ยอันนี้คือตัวของเอ่อ Rebirth ใช่ปะ เอ๊ะ Rebake Rebake เอ๊ะไม่ใช่ Rebirth Rebirth ถูกละ Rebake อะไรวะ คือช่วงนี้ยังยังดูกับตัวของ Gotchard ทุกคนเคยดูไหมฮะ จริงๆช่วงนี้มันยังฉายอยู่เว้ยตัวของ Kamen Rider Gotchard อ่ะเออแล้วมันมีตัวละครหนึ่งที่มันเป็นตัวละครที่เหมือนกับเหมือนพระเอกแต่ว่าไม่ใช่พระเอกเออไอตัวของ Gotchard Daybreak อ่ะโคตรเท่ไอ้นั่นน่ะโคตรเรนโงคูเลยแต่ว่าจะเอายังไงกับ Freedom สองตัวนี้วะแย่แล้ววะ ว่าหุ่นทอง
この場は譲らないぜ。何としてもな。
คือตั้งแต่แบบว่าตัวเกมมันอัพเข้ามาใช่ไหมนอกจากเครื่องผมที่มันจะร้อนขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
戦いきれるんですね。
ชิบหายเปิดเอ้าเอาสิเอาสิ โดนกูบ้องข้าวหลามแน่อีก เอา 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 เอาอย่าบอกนะว่าเอาเราเรากูเซ่โอ้ย เอ้ยปานิว เอาลากุนลากุน ชิบหายละ ชิบหายละชิบหายละ โหยังไม่ทันเท่าไหร่ เอ้ยไป ไป ไปไปไป กดเลยกดเลยอืมเอาสะท้อน นี่แหละพลังของ ทองเอ้ยเอ้ยชิบหายละท่าทองสาวกูเอ้าเอ้ยเอ้ยได้อยู่ <laughs> ได้ดิเพื่อน เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนไอตัวของ แก้ทางง่ายๆมันก็แค่หุ่นโอ้ ชิบหายแล้วเพื่อนเพื่อนแม่งทำอะไรได้อยู่เลย เอ้า โอ้พี่ขาโอ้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  โอ้พี่พี่ขาพี่พี่ใจเย็นกับหนูโอ้ เอ้ยมา ไหนตานี้ขอเจออะไรที่มันแบบอภินิหาร impossible หน่อยดิ เฮ้ย รู้สึกเหมือนช่วงนี้จะเป็นหวัดเลยว่ะทุกคนครับช่วงนี้ฝนตกเนาะก็อยากให้ทุกคนแบบดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะถึงจริงๆแล้วไอ้คนที่แม่งพูดมันจะตากฝนมาแล้วสามวันก็เถอะ เออทั้งที่แบบว่า อยู่บ้านนะเว้ยแดดออกแต่พอออกไปปุ๊บอะฝนตก เออถ้าถามว่าไม่พกเสื้อกันฝนหรืออะไรพวกนี้เหรอก็บอกว่าพกเหมือนกันแต่ขี้เกียจดึงออกมาดังนั้นก็จามไปตามระเบียบแล้วกันเอาเรื่องนี้กูเจออะไรเนี่ยเอาเจอตัวของเอ่อ คอร์ดบอล เอ็กซ์ ทรี กับเอ่อไอพี่น้องเอ่อไอไออะไรสักอย่างใช่ป่าวะไม่ใช่มั่ว
この場は譲らないぜ。
มา
何としてもな。
อุ้ยตั้งแต่อัปเดตระบบใหม่นี่มันดูเงาไปหมดเลยว่ะทุกคน
勝敗を決めるのはスピード。敵の増援に包囲される前に行きます。
นะ ยิงไปดิ แน่จริงก็ยิงวะ แน่จริงมึงก็ยิงวะ โอ้ยโอ้ย โอ้ยฉันจะไม่ไปไหนอีกแล้วจะไม่ทิ้งเมียไปรับบีมแล้ว เอานี่แน่ มาแต่ไกลเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยจริงๆแต่ไอตัวนั้นน่ะไอตัวของหนึ่งในโทเน่ไอตัวที่มันเป็นตัวถือดาบเนี่ยผมว่ามันก็เก่งนะจริงๆอะเคยเคยเอามาลองเล่นอยู่รู้สึกว่าเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่สตันเก่งมากเลยอะแต่แค่ระยะของมันอะมันสั้นเฉยๆเออระยะของตัวแฟงของมันอะสั้นสั้นแบบสั้นเฉยๆ
これくらいは当然だな。
ไม่อย่างนั้นอะโดนไปแล้วจริงๆ
ま、これくらいは当然だな。
เนี่ยเออโดนโดนกูทำอย่างเงี้ยเอ้ยชิบหายเอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีฟรีดอมเรามีฮือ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 โอ้โหฮือ ลองไม่ได้จะติดลิขสิทธิ์ ฮือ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  ฮือ อะไร เอ้ยชิบหายละฮือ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  เอ้ยทำดีมากอีคลิป เอาเอาเฮ้ยนี่ก็มุ่งกูจริงๆเอาชิบหายละแอสเรย์ เอ้ยเซนกูกูแอสเรย์ เอ้ยฮืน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  ไหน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 ลองคอมโบที่น้องน้องในช่องไม่สอนมาดิเอ้ยกูอยากฟันมึงหมั่นไส้มึงว่ะเพื่อน เฮ้ยมึงอีกคนนึงว่ะเฮ้ยเออชิบหายละ แย่ละอะไรอะมันระเบิดอะไรเยอะแยะเอ๊ะ ชิบหายละกูจะได้ยังละน้องๆเอ่อเป็นเป็นยานแล้วก็สตันอ่ะพอสตันเสร็จปุ๊บยิงโคตรบีมใส่อ่ะแล้วทีนี้จุกจุกจุกเอ้ยเอ้ยเอ้ยจุกไอ้ยจบจบได้ไงกูจบได้ยังไง ได้ยังไงเมื่อกี้มือแค่โดนใส่กูกูนี่มัน impossible จริงๆเลยกูจบได้ยังไงเมื่อกี้กูไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนี้ เอาเอาอย่างนี้ก็ เอ็ม วี พี ไปเลยสิครับโอ้โอ้ ก็สำหรับหุ่นตัวของ Freedom Rising นะครับผมผมมองว่ามันเป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ง่าย ไม่ได้เล่นยากอะไรแต่ว่า รู้สึกว่าถ้าเทียบกับหุ่นที่มันเป็นหุ่นพิเศษแล้วผมว่าตัวนี้มันถ้าจัด tier ใช่ไหมผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นรองหุ่นพิเศษนิดนึง หุ่นพิเศษตัวอื่นนะเออแต่ก็เป็นหุ่นตัวหนึ่งที่ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้น ผมรู้สึก enjoy กับตัวของการกด beam ของมันการยิง beam ใหญ่การปล่อยโล่ของมันนะ ผมรู้สึกว่าเป็นตัวหนึ่งที่เล่นสนุกมากๆเลย ก็ตามนั้นแหละครับผม อืมก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไลฟ์หน้าดีใจกับผมด้วยนะครับผมที่ว่าผมสามารถเปิดไอเกมนี้ได้แล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับผม See you จ้า